เฮ้ย ดูดิ กล่องใหม่มาอีกแล้วว่ะ โอ้โห SHAD TERRA TR41 งานดีเลย ตัวนี้จะเป็นกล่องพลาสติกนะ ระบบล็อกสีเงินเงินเนี่ยเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับ ตัวกล่องอ่ะอยู่ประมาณ 41 ลิตร แต่เทียบจริงๆอ่ะไซส์น่าจะใกล้เคียงกับ 55 เลย มีถาดรองให้ด้วย ถาดรองพร้อมชุดน็อตเลยนะครับ จะเป็นจากทางแบรนด์ SHAD เลยตัวนี้ งานดีเลยนะ นี่โอ้โห มี 2 รุ่น ตัวนี้จะเป็นรุ่นฝาดำนะครับ ก็คือเป็นพลาสติกดำ ตัวนี้จะเป็นรุ่นฝาอลูมิเนียม ภายในอ่ะสามารถใส่หมวกถ้าแบบไม่ได้ใบใหญ่มากนะ 2 ใบสบายเลย ตัวกล่องอ่ะเขาด้านบนเขาจะมีขอบยางกันน้ำให้ด้วย กันน้ำแบบ 100%เลยนะครับ ตัวกล่องสีดำราคาอยู่ที่ 3,900 ถ้าเป็นตัวฝาอลูมิเนียมสีเงินตัวเนี้ย 4,200 เบาะพิงเสริมได้เบาะพิงนิ่มด้วยนะเบาะพิงก็อยู่ประมาณ 600 สนใจก็สอบถามที่ร้าน JJ Bike Shop ได้เลยนะ ผมว่างานดีเลย อยากให้มาลอง test กันดู โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มาลองจิ้มจิ้มมาลองจับกันดูได้นะครับ ร้าน JJ Bike Shop ฝากไปด้วยนะจ๊ะ